นะครับ โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับ ขอให้เป็นวันศุกร์หรรษานะครับ สวัสดีทุกคนครับ นักเรียนสวัสดีครับ อ่า The meeting got it อ่าโอเค เราจะทบทวนในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนในเรื่องของเครื่องหมาย และสัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ นักเรียนจำกันได้ไหมว่าเรามันมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะครับ โอเค นักเรียนอย่าขีดหน้าจอคุณนะครับ นักเรียนอย่าขีดหน้าจอนะ อ่ะโอเค คราวนี้ ทบทวนครับ ทบทวนจำได้ไหมว่าอันนี้คือสัญลักษณ์ของโน้ตตัวอะไรครับ
ตัวกลมค่ะ
ตัว กลมครับ
อ่า คือโน้ตตัวกลม
ครับ
นี่คือโน้ตตัวกลม มีค่าเท่ากับกี่จังหวะครับ
สี่จังหวะครับ
จังหวะ
อ่าโอเค มีค่าเท่ากับสี่จังหวะ ถูกต้อง โอเค นักเรียนพยายามตอบมาเลยนะครับ ตอบมาเลยนะว่า ต่อไปครับ โน้ตตัว
โน้ตตัวขาว
ขาว
ตัวขาว
โน้ตตัวขาว มีค่าเท่ากับ
สองจังหวะ
สองจังหวะ
ครับ
สองจังหวะ คุณครูจะบอกว่านักเรียนห้ามพลาดเลยนะครับ ถ้านักเรียนพลาดปุ๊บ แค่นักเรียนหายใจทิ้งไปปุ๊บนักเรียนจะไม่เข้าใจนะครับ อันนี้คือเราทบทวนของเก่าก่อนนะครับ ทบทวนของเก่าก่อนนะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปนะครับ ต่อไปครับ โน้ตตัว คือโน้ตตัวอะไรครับ
โน้ตตัวดำครับ
ด
โอเคครับ โน้ตตัวดำ มีค่าเท่ากับ
หนึ่งจังหวะครับ
มีค่าเท่ากับ
จังหวะ
หนึ่งจังหวะ อ่า โอเค มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ อ่ะ ต่อไปครับ โน้ตตัวสุดท้ายครับ เราเรียนกันสี่ตัวนะ
โน้ตคาเบต
โน้ตตัวคาเบตหนึ่งชั้น
โน้ต เบส ชั้น
คาเบตหนึ่งชั้น มีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะ
โอเค อ่า โอเค นักเรียน นี่แค่ทดสอบนะครับ อ่า วันนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงก่อน อ่า โอเค ดูนะครับ ต่อไป คุณครูลบก่อน
ครูวันที่อะไรอ่ะ วันนี้วันที่อะไร
วันนี้สิบสอง วันนี้ที่สิบสอง
โอเค
อ่า โอเคครับ คราวนี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ มีกี่เส้นครับนักเรียน
ห้าเส้นห้า
ห้าค่ะ
อ่ะ
เส้น
มีมีห้าเส้นแล้วมีกี่ช่องครับ มีกี่ช่องครับ
สี่สี่
สี่
มีสี่ช่อง อ่ะโอเค วันนี้ เราจะนำตัวโน้ต ไอ้พวกเนี้ย ตัวกลม ตัวขาว ตัวคาเบต ไอ้พวกเนี้ยมาใส่บนนี้ มาใส่เพื่ออะไร นะ เอามาใส่เพื่ออะไร นะครับบรรทัดห้าเส้นมีเอาไว้บันทึกตัวโน้ต นะครับ อ่ะคุณครู ลองปิดอันนี้ก่อน นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่าโน้ตสากล เป็นอย่างไรแป๊บหนึ่งนะ มีเอาไว้บันทึกตัวโน้ตนะครับ มีเอาไว้บันทึกตัวโน้ต ไม่รู้ว่านักเรียนเคยเห็นหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะเออ
โอ้ย
สักครู่นะ ปิดไมค์ก่อนเร็ว ปิดไมค์ก่อน ใครปิดไมค์ก่อนนะครับ คุณครูไม่เห็นนะครับ รอสักครู่หนึ่ง
กันนะกันนะกันไอ้เจ้า
นานนาน ไม่เล่นนะ เห็นไหมนาน ยกนิ้วกลางมาให้เพื่อนดูอีก ดูสิ อ่ะ อ่ะ ให้นักเรียนดูนะครับ ดูตัวอย่างของ เช่น นี่คือโน้ตสากลต่างๆนะครับ โน้ตสากลมีไว้ทำอะไรนะครับ อ่า โน้ตสากลนักเรียนเห็นรูปใช่ไหมครับ โน้ตสากลมีเอาไว้บันทึกตัวโน้ตให้ Welcome to อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เอา ลบก่อน อ่ะ แบบของโน้ตสากลนะครับ มีเอาไว้บันทึกเพื่อให้นักดนตรีได้เล่นนะครับ คือสมมติเพลงเนี้ยวางโน้ตมาปั๊บ เราสามารถมองแล้วเราก็เล่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้บรรทัดห้าเส้นมันคืออะไรบ้าง มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ คราวนี้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของบรรทัดห้าเส้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนักเรียนจะเรียนรู้ เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า โน้ตดนตรี โน้ตดนตรีนะครับ มีอยู่แค่เจ็ดตัว แป๊บนึงนะ โน้ตดนตรีมีอยู่แค่เจ็ดตัวมีอะไรบ้าง นักเรียนรู้จักโดเรมีฟาโซลาทีโดไหม
รู้จักค่ะ
อ่า
โดเรมีฟา
โน้ตดนตรีมีแค่เจ็ดตัวเอง แต่มันก็ซ้ำไปซ้ำมานะครับ
โดเรมีฟาโซ โดเร มี
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
โน้ตดนตรีมีแค่เจ็ดตัว มีดังนี้ โด เร มี ฟา
ซา
ซอน
ทอง
ลา
ซีโด
ที นะครับ มี มีทั้งหมด เจ็ดตัวนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ โด
เออดู
เร
ชูนิ้วกลางใส่กล้อง
มีเจ็ดตัวนะครับ มีเจ็ดตัวนะครับ
ไม่ได้เห็น
ง่ายๆครับ ง่ายๆครับ
เห็น
อ่ะ คราวนี้
เนี่ยครูอัดไปด้วย
นักเรียนครับ ให้นักเรียนจำนะครับว่า โน้ตมีแค่เจ็ดตัว โน้ตภาษาอังกฤษ
กูนั่นเขาต้องด่านี่
อ่ะ ฟังก่อนนะ อันนี้สำคัญนะครับ มีเจ็ดตัว แต่คราวนี้เราจะไม่พูดโดเรมีฟาซอนนะครับ คุณครูจะมีค่า ไอ้โน้ตนี่ที่เป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ มันจะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่
ดู
จำไว้ดีนะ ปิดไมค์ก่อน อ่า เดี๋ยวคุณครูมิว อ่า มิวเองเลยแล้วกัน อ่า โน้ตแต่ละตัวทั้งเจ็ดตัวมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่นะครับ โน้ตดนตรีสากลมีเจ็ดตัว มีดังนี้ครับนักเรียนครับ ดูนะครับ A B C D E
E F G
F G นักเรียนสังเกตครับ มันเป็นภาษาอังกฤษที่เราเคยท่องมาตั้งแต่เนี่ยนะฮะ A B C D E F G มีเจ็ดตัวครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เราจะไม่เริ่มต้นจาก A B ก่อนนะครับ เราจะเริ่มจาก C ก่อนนะครับ โน้ตตัวโดโน้ตตัวโดจะคือตัว C นะครับ นักเรียนนะครับ อ่ะครูเขียนให้ดูก่อน นี่คือชื่อโน้ตนะครับ นี่คือชื่อโน้ตนะครับ อ่า สิ่งที่เรียนต้องจำก็คือ โด ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
สี่ค่ะ
C อ่า เล ถ้าสมมติครูลบก่อน นักเรียนจำง่ายๆนะครับ โน้ตมีเจ็ดตัวคือโด เร มี ฟา ซอน ลา ที ณ ที่เนี้ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาเข้ามาควบคู่กันด้วยนะครับ โน้ตภาษาอังกฤษคือเริ่มต้นจาก A นะครับ A B C แต่ณตรงเนี้ยเราจะไม่ได้ไล่ตรงนี้ แต่คุณครูลบก่อนนะ คุณครูจองลองลบก่อนนะ อ่ะ ลบก่อน ลบก่อน
ลบให้หมดเลย
อ่าครูลบก่อนนะ อ่ะคุณครูจะเขียนโดใหม่ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที เมื่อกี้ที่ครูบอกว่าโน้ตมีเจ็ดตัว ก็คือมี A B C D E F
E F G
G อ่ะคราวนี้โน้ตมันจะเรียงกันเลย คราวนี้เมื่อกี้บอกโดคือตัวอะไรครับ โดคือตัวอะไรนะ
สี่ค่ะ
O C
อ่ะ
สี่
โน้ตโน้ตโดคือ C แล้วเรคือตัวอะไรครับ
อี
B
อ่า
D
อ่า D ครับ
E
ต่อไปครับ
E
อ่า E ถูกต้องครับ ต่อไปครับ
F F F
F
อ่า F ถูกต้องครับ
F
ต่อไปครับ
G G
G อ่ะ ต่อไปครับ
A
A
A ต่อไปครับ
B
U
โอเค นี่ครับ นักเรียนจดเอาไว้เลย นี่เดี๋ยวเราจะมีทดสอบด้วย นี่มีในข้อสอบครูบอกไว้ก่อนเลย มีในข้อสอบ ข้อสอบปลายภาค
โด
นะครับ
เร
โน้ตมีมีโน้ตมี
มี
มีทั้งหมดเจ็ดตัว
ลา
นะครับ โน้ตมีทั้งหมดเจ็ดตัว
ซอ ที
มีเจ็ดตัวนะ
นะโมปิด
อ่ะ ใครจดจดเลยครับ
ยู
ใครจดจดเลย
E F G A B
อ่า
เสร็จแล้วครับ
โอเค งั้นปิดไมค์ก่อนเลยจ้าครูปิดให้แล้วกัน
อ๋อทำไมอ่ะ
อ่าโอ โอเค นี่คือสิ่งที่เราต้องจำนะครับ
ผมอยากออกมา
ต้องจำนะครับ ง่ายๆเลยจำง่ายๆเลยนะครับ โน้ตมีแค่เจ็ดเสียงครับ คือโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับนี้โน้ตภาษาไทยจะมีภาษาโน้ตภาษาอังกฤษกำกับไปด้วยนะนักเรียนสังเกตครับมันเรียงกันอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
เล่นอยู่
มันเรียงกันใช่ไหมครับว่าเนี่ยถ้าสมมติ C D เราจะเอา A B มาไว้ข้างหน้า
รอไปยี่ชั่วโมงถึงจะไปค่ะ
นะ อ่ะแล้วถ้ากูถ้ากูถามกูถามใครดีเออ
เราต้องรอห้าชั่วโมงไหม ไม่ถึงจะตื่นมาแล้วก็พัก
ครูประดับไปไหน
ครูประดับอยู่แถวนี้ครับครูประดับอยู่แถวนี้
เลย
คิดถึงจังเลยอ่ะ
คิดถึงจังเลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูให้คุยให้ครูสอนก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคคุณครูจะถามนะครับเอ่อ คุณครูถาม กิตอ่าเด็กชายกิตติกรครับห้าทับสามครับ ลา ลาภาษาอังกฤษว่าไงครับ
ครูกิตติกรมันมีสองคน
อ้าวกิตติกรหารหายอ่ะ เลขที่เจ็ดอ่ะเลขที่เจ็ดอ่ะ
ครับ หายโศก
อ่ากู กูถามว่าเอเอ้ยลาคือภาษาอะไรครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่าอะไรครับ
ลาคือดีครับ
ลาคือดีเหรอไม่ใช่
อะไร
นั่นแสดงว่าไม่ได้จด เห็นหน้าจอไหมตอนเนี้ยเคยเห็นหน้าจอไหม
ครับ
อันนั้น อันนั้นมันตัวเล ตัวอะไรครับ ลาคืออะไร
เอครับ
อ่าโอเคถูกต้อง อ่า
ครูผมเรียกว่ารอเรือครับ
รอเรือนั่นคือเรน่ะแสดงไม่ได้ฟังแต่ต้นนะครับนักเรียนครับคืออ่ะ เอาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับสิ่งที่นักเรียนควรจำคือโน้ตดนตรีมีเจ็ดตัวโดเรมีฟา
สาม
ซอน
เซยู
ลา ทีนะครับลาทีนะครับคราวนี้ คราวนี้นักเรียนต้องจำด้วยว่าโน้ตภาษาไทยมันคืออะไรโน้ตภาษาอะไรคือภาษาอังกฤษต้องจำนะครับโดคือ C เรคือ D มีคือ E ฟาคือ F ซอนคือ G ลาคือ A ทีคือ B นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องจำนะครับ โอเคนะนักเรียนจำได้เลยใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้ต่อไป ต่อไปเราจะนำโน้ตพวกนี้ ไปใส่ในบรรทัดห้าเส้นบรรทัดห้าเส้นคืออะไรอ่ะมาดูพร้อมกันครับ ยากนะต้องยากนะครับ นักเรียนจำก่อนนะครับว่าโดเรมีฟาโซลาทีมันมันมันติดกันนะครับทุกคนบอกว่าโดอะไรต่อจากโดครับนักเรียน อะไรต่อจากโดครับ
เล
อ่าโอเคครูถามว่าอะไรอยู่หน้าฟาครับ
ค่ะ มีค่ะ
อ่าโอเคอะไรอยู่หน้าทีครับ
มีค่ะ
ซอนลา
ซอล
อ่า
ลา
ลาครับอ่าอะไรอยู่หน้าตัวโดครับ
ทีค่ะ
อ่าถูกต้อง ถูกต้องครับ อ่า เมื่อนักเรียน ทำความเข้าใจกับโน้ตทั้งเจ็ดตัวแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของบรรทัดห้าเส้น นะครับบรรทัดห้าเส้นมีไว้ทำอะไรมีเอาไว้เพื่อเอาเนี่ยโน้ตพวกเนี้ย เอาโน้ตพวกเนี้ย มาบันทึก เอาโน้ตพวกนี้มาบันทึกในบรรทัดห้าเส้น นะครับแต่ก่อนอื่นน่ะครูจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ บรรทัดห้าเส้น ก่อนอื่นนะ มันจะมีตัวโดเรมี ฟาซอน ลาที
ที่
อ่ะคราวนี้นักเรียนดูให้ดีนะดูให้ดีนะดูให้ดีนะครับ ในบรรทัดห้าเส้นเนี่ยในบรรทัดห้าเส้นเนี่ยมันจะมีเส้นและมีช่องใช่ไหมครับนักเรียน มันจะมีช่องและมีเส้น อ่ะมีอีกหนึ่งตัวครับนักเรียน นักเรียนเห็นเส้นเล็กๆไหมครับ เห็นไหมครับ
เห็น
อันนี้ก็คือเส้นเล็กๆที่นอกจากบรรทัดห้าเส้นเขาเรียกว่าเส้นน้อยนะเขาเรียกว่าเส้นน้อยเส้นน้อยครับ
เอ๊ะ
ตัวหนึ่งนะเขาเรียกว่าเส้นน้อย อ่ะได้แล้วใช่ไหม ใช่ อ่ะโอเคนักเรียนครับคราวนี้ ไอ้เส้นเล็กๆอ่ะเส้นเล็กๆที่มันอยู่ เส้นเล็กๆที่มันอยู่นอกจากบรรทัดห้าเส้นเขาเรียกว่า เส้นน้อย จำนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งเราต้องจำนะครับ เขาเรียกว่าเส้นน้อย จดได้จดนะครับจดได้จด นะ เส้นน้อยไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เส้นอะไรที่มันอยู่นอกเหนือจากบรรทัดห้าเส้นเขาเรียกว่าเส้นน้อยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษบรรทัดห้าเส้นเรียกว่า staff นะครับอ่ะโอเค โครงสร้างของบรรทัดห้าเส้นมีไว้ทำอะไรจำให้ดีนะครับ ขออีกหนึ่งครั้งครับบรรทัดห้าเส้นเส้นตรงเนี้ยเส้นที่อยู่นอกเหนือจากบรรทัดห้าเส้นจะเรียกว่าเส้นน้อยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้เรียกว่าอะไรครับ
บรรทัดห้า
เรียกว่าอะไรนะ
เส้นน้อยค่ะ
เส้นน้อยครับ
อ่ะ โอเคเขาเรียกว่าเส้นน้อยนะครับเขาเรียกว่าเส้นน้อย เส้นตรงไหนอะไรก็ได้ที่อยู่นอกเหนือจากบรรทัดห้าเส้นเรียกว่าเส้นน้อย ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับโอเคคราวนี้ มันยากตรงไหนมันยากตรงที่ว่า ในบรรทัดห้าเส้นเนี่ย มันจะมีชื่อเรียก มันจะมีชื่อเรียก ในเส้นเนี่ยในเส้นและก็ในช่อง นะครับ มันจะมีชื่อเรียกของโน้ตพวกนี้โดเรมีฟาซอนพวกนี้ อยู่ในเส้นและอยู่ในช่องเช่นเช่นนะครับ เส้นน้อยเส้นแรกตัวเนี้ย เนี่ย เขาเรียกว่าโน้ตตัวโด โน้ตตัวโด นักเรียนจำนะครับ เนี่ย จำค่าก่อน ไอ้เส้นเนี้ย เส้นเนี้ย ที่อยู่ใต้บรรทัดตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวโด นะตัวโดนะครับตัวโดนะต่อไปครับต่อไปครับ โน้ตตัวต่อไปที่มันจะกำกับอยู่นะครับให้นักเรียนต้องจำนะครับ ตรงนี้เขาเรียกโน้ตตัวเล นะ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เรียกตัวเลทั้งหมดเลย เลนะครับอ่ะนักเรียนดูแล้วจำนะครับต่อไปครับมี ฟา ซอน ลา ที โดโอเค นักเรียนจำนะครับคราวนี้ สิ่งที่เรียนต้องจำคือว่า ในเส้นและในช่องมันจะมีตัวโน้ตพวกนี้กำกับอยู่ตายตัวนะครับเช่น ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวโด ไอ้โน้ตตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวเล เส้นแรกตรงนี้เขาเรียกว่าตัวตัวมี นะครับ นะครับเส้นตรงนี้เขาเรียกว่ามีนะครับช่องนี้ช่องแรกเขาเรียกว่าตัวฟา เส้นนี้เขาเรียกว่าตัวซอน นะครับช่องนี้เขาเรียกว่าตัวลา และเส้นตรงกลางเขาเรียกว่าตัวที และก็ถัดจากตรงนี้เป็นตัวโด ถ้าเรียนจดคือจดนะครับ จดแล้วนะครับจดนะครับจดเลยครับ จดเลยนะครับจดเลยนะครับ อ่ะ จดนะครับ มีบรรทัดห้าเส้นนะครับอันนี้คือเป็นตัวโน้ตที่มันกำกับอยู่ในบรรทัดห้าเส้นตายตัวแล้วนะครับ นักเรียนต้องจำเส้นและก็จำช่องให้ได้ จำเส้นและจำช่องให้ได้ว่าเส้นนี้คือโน้ตตัวอะไร นะครับ เช่น เส้นน้อยเส้นแรกตัวนี้เป็นโน้ตตัวโด นะครับเป็นโน้ตตัวโด ช่องแรกเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวเร และเส้นแรก เส้นแรกตรงเนี้ย เส้นแรกนะครับ บางคนเรียกว่าเส้นที่หนึ่งบางคนเรียกเส้นที่ห้า นะครับกูเรียกเส้นที่ห้าแล้วกันนะฮะเส้นที่ห้าตัวนี้เป็นตัวมีเนี่ยช่องนี้ช่องแรกเนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยเขาเรียกว่าตัวฟา เส้นเนี้ยเส้นที่สี่เนี่ยเป็นตัวซอน ช่องเนี้ยช่องที่สามหนึ่งสองสามเป็นตัวลา นะครับเส้นที่สามเป็นตัวทีนะครับและช่องที่สองเป็นตัวโด มันเป็นตัวโน้ตที่มันกำกับตายตัว นะครับเป็นตัวโน้ตที่มันกำกับตายตัวนะครับนักเรียนจำนะครับ มันสำคัญอย่างไรท่านนักเรียนจำได้นะครับว่าโน้ตตัวอะไรกำกับอยู่เส้นอะไรหรืออยู่ช่องอะไรคราวนี้ เราก็จะนำนักเรียนจดเสร็จยังครับ นักเรียนจดเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะถามนะครับว่าเส้นนี้ตัวอะไรช่องนี้ตัวอะไรนะครับอ่ะคราวนี้ เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าโน้ตตัวอะไรมันกำกับอยู่เส้นอะไรอ่ะคราวนี้มาดูต่อครับ อ่ะโอเค มาดูใหม่นะครับบรรทัดหน้าเส้นอ่ะ อ่ะโอเคคราวนี้ เมื่อนักเรียนจำได้แล้วว่าในแต่ละเส้นในแต่ละช่องอ่ะ ในแต่ละเส้นในช่องโน้ตตัวอะไรอ่ะคราวนี้ยกตัวอย่างครับคุณครูจะนำโน้ตตัวกลม มาไว้ตรงนี้ คุณนำโน้ตตัวกลมมาไว้ที่ตัวอะไรครับ โน้ตตัวอะไรครับ
โน้ต ตัวโด
อ่ะ
โอ
ตัวโด
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องนั่นหมายความว่าถ้าเราเจอแบบนี้ สมมุตินะครับว่าเรากำลังเล่นคีย์บอร์ดอยู่เล่นเปียโนอยู่ เราเล่นเปียโนอยู่ใช่ไหมครับเขากำลังสั่งให้เราบอกว่า ให้เราเล่นตัวโดกี่จังหวะครับ
สี่จังหวะค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น เราต้องทำความเข้าใจกับเครื่องดนตรีที่เรากำลังเราเล่นอยู่เราต้องรู้ว่าไอ้คีย์บอร์ดเปียโนน่ะโดมันอยู่ตรงไหน นะครับโดมันอยู่ตรงไหนของเปียโนหรือคีย์บอร์ดนะครับ นักเรียนพอมองภาพออกยังครับ อ่ะถ้าสมมติถ้าสมมติครูนำ ครูเอา โน้ตตัวกลม มาไว้ตรงนี้เขาให้เราทำอะไรครับ ลองตอบครูหน่อยเร็ว
เล่นเปียโนเหรอครูหรือว่าเล่นจังหวะ
อ่า ตัวนี้คือเรียกว่าเล่น คุณอยากรู้ว่าเส้นเนี้ยคือโดเรมีฟาซอนคือโน้ตตัวอะไรครับ เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย
มีค่ะ
มี
ตัวมี เพราะฉะนั้นเขาให้เราเล่นมีกี่จังหวะครับ
มีสี่จังหวะ
สี่จังหวะ
อ่า ถูกต้องเขาให้เราเล่นตัวมีสี่จังหวะ
สี่
ถูกต้องครับ โอเค ต่อไปครับ อ่า ถ้าเอาโน้ตตัวกลมมาตรงนี้ เขากำลัง
เมื่อก่อนนี่เบาเบา
เขากำลังให้เล่นเล่นตัวอะไรครับ
ซอนค่ะ
ซอน
ตอนค่ะ
จังมากอะไรนะ
อะไรนะ
ซอน
ตอน
ให้เล่นตัวซอนกี่จังหวะครับ
สี่จังหวะ
สี่ค่ะ
สี่จังหวะ ถูกต้องครับ อ่ะ ต่อไปครับ ต่อไปครับ ต่อไป เขาให้เราเล่นอะไร
ตัวทีค่ะ
อี
เล่นกี่จังหวะครับ
ที่
น้องเข้าไปเด้อ
สี่จังหวะ
สี่จังหวะ
อ่า โอเค ต่อไปครับ ต่อไปครับ
เอ้ยน้อง
อ่า ต่อไปครับ ตัวนี้ครับ เขาให้เราเล่นอะไรครับ
ตัวลา
อา
เล่นตัวลากี่จังหวะครับ
สี่จังหวะ
สี่จังหวะ
สี่จังหวะอ่ะ
จังหวะ
ต่อไป ตัวนี้ครับ
อันนี้มันนี่เหรอ
เขาให้เราเล่นอะไรครับ
ฟา
เออกระบะทรายมันใช้ผมมีเหมียวอะไร
ใคร ใครกำลังเปิดไมค์ปิดก่อนนะ อ่ะ ตัวนี้ครับ เขาให้เราเล่นอะไรครับ
ฟา
เล่นอะไรนะ ดังๆ
ฟา
เล่นฟากี่จังหวะครับ
เปรี้ยวไอโฟนแป๊บ
สี่จังหวะ
สี่จังหวะ
โอเค ถูกต้องครับ ต่อไปครับ ตัวสุดท้ายครับ ไว้ตรงนี้ อ่ะ เขาให้เล่นเราเล่นอะไรครับ
ตัวเลค่ะ
โด
เล
เลกี่จังหวะครับ
เลเลเล
สี่จังหวะ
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 โอเค
สี่จังหวะ
อ่ะ
สี่จังหวะ
คราวนี้คุณครูจะนำตัวโน้ตมาผสมกันนะ ครูจะนำมาผสมกันนะครับ ทั้งตัวโดและตัวอะไรนะ อ่ะ โอเค พร้อมนะครับ อ่ะ แสดงว่านักเรียนพอจะจำได้แล้วนะครับว่าเส้นไหนช่องไหนคือโน้ตตัวอะไร อ่ะ โอเค อ่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรก
นี่หนูเอามันนี่ไปด้วยนะ
อ่ะ ลองตอบครูครับ
ยาย เพราะว่านี่มันนี่มันกระตุ้นให้น้องแม้แต่มันอื่นนะมันยังเลียให้เลย
ลองตอบถูกครับ
กินอือกินอือเลยฉี่ให้
ก็ ใช่กินเออกิน
ปิดไม้ปิดไม้
ไม่ครับ ไม่มันเดินเล่นแถวๆบ้าน
อ่ะ ตอบครับ
เออในบ้าน
อย่างนี้หมายความว่าอะไรครับ ตอบครับ
ตัวโดตัวโดครึ่งจังหวะ
ไม่ใช่โด ไม่ใช่โด ไม่ใช่โด
จังหวะค่ะ
ไม่ใช่
หาอยู่หลัง
ตัว
อา
รถ
ฟา
อา
เขาให้เล่น ให้เล่นตัวฟากี่จังหวะครับ
หนึ่งจังหวะค่ะ
หนึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะ
อ่ะ โอเค ตัวแรกนะครับ ตัวแรกคือเขาให้เราเล่นตัวฟาหนึ่งจังหวะ ต่อไปครับ
อืม
อ่ะ ตัวที่สองครับ เขาให้เราเล่นตัวอะไรครับ
มี
มี
มีค่ะ
มี
ให้เล่นเล่นมีเท่าไหร่ครับ
สองจังหวะ
สองจังหวะ
อ่า โอเค ถูกต้อง ต่อไปครับ ตัวที่สามครับเขาให้เราเล่นอะไรครับ
ปา
ตอน
เล่นอะไรนะ
ปา
เล่นตัวซอนกี่จังหวะครับ
ตอน สี่จังหวะค่ะ
จังหวะ
สี่จังหวะโอเคถูกต้องครับต่อไปครับต่อไปครับ ต่อไปครับเขาทำให้อะไรครับ
เล
เล
เลหนึ่งจังหวะ
ไม่ใช่หนึ่งจังหวะ
มีครึ่งจังหวะ
ครึ่งจังหวะ
อ่ะโอเค
เลครึ่งจังหวะ
ไม่ใช่มีนะครับมันคือตัวเรนะครับคือคือตัวเรนะครับ มันคือตัวเรนะ เขาให้เราเล่นตัวเรครึ่งจังหวะนี่คือเรนะครับอ่ะต่อไปครับต่อไปนะ ต่อไปนะ อ่ะ นี่ครับเขาให้เราเล่นตัวอะไรครับ
โด
ให้เล่นโดกี่จังหวะตอบด้วยครับเร็ว
หนึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะ
อ่ะถูกต้องเขาให้เราเล่นตัวโดหนึ่งจังหวะต่อไปครับต่อไปต่อไปเอ่อ ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
เล
ลา
ไม่ใช่เล
ลา
อะไรครับ
ลา
อ่ะเขาให้เราเล่นตัว ตัว
ลาสองจังหวะ
ให้เราเล่นลาสองจังหวะโอเคถูกต้องครับตัวต่อไปครับ
จังหวะ
อ่ะ ต่อไปครับ
ซอน
ให้เราเล่นซอนกี่จังหวะ
สี่จังหวะ
สี่จังหวะ
สี่จังหวะถูกต้องครับตัวต่อไปครับ อ่ะครับ
ฟา ครึ่งจังหวะ
อ่ะฟาครึ่งจังหวะโอเคถูกต้อง อ่ะ วันนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของจริงๆแล้วมันมันค่อนข้างยากมันต้องใช้เวลามากกว่านี้นะครับอ่ะ วันนี้เราทบทวนก่อนนะครับว่าโน้ตดนตรีมีเจ็ดตัวก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีแล้วจะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ เช่นโดคืออะไรครับ โดคือตัวอะไรครับ
อี
โดคือ C เรคือ
ดี
ดี
D มีคือ
E
E
อ
E ฟาคือ
ี
F
เอฟ
ซอนคือ
เอฟ
จี
ลาคือ
จี
ลาคือ
เอ
เอ
อ่ะ ทีคือ
บี
บี
โอเค นะต่อไปคือบรรทัดห้าเส้นนักเรียนต้องจำนะครับว่าในเส้นและในช่องมีตัวโน้ตอะไรกำกับอยู่นะวันนี้ที่คุณจำค่ะคือในเส้นและในช่องมีโน้ตตัวอะไรกำกับอยู่ต้องจำให้ได้อ่ะการบ้านวันนี้ครับ สิ่งที่เรียนเห็นที่อยู่หน้าจอวันนี้นักเรียนจดอะไรมาถ่ายมาและส่งมาใต้คอมเมนต์ครูนะครับ เข้าใจไหมครับ ถ่ายรูปที่นักเรียนจดอะไรวันเนี้ยจดที่จดมาวันเนี้ยแล้วก็ส่งมาใต้คอมเมนต์บ่ายๆแล้วคุณครูจะส่งคลิปย้อนกลับไปให้นะนะครับอ่ะ
โอ้โหมันเป็นเละนะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นๆจดมาเลย เราเขาเรียกว่าเลคเชอร์ตามความเข้าใจ นักเรียนมีความเข้าใจก็พอแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับ หลักๆคือประมาณนี้นะครับ หลักๆคือประมาณนี้ พอเข้าใจนะ พอเข้าใจเนอะอ่ะ
เข้าใจค่ะ
ตอนนี้เอาหน้ามาหน่อย คุณครูจะถ่ายรูปเพื่อเอาไปประเมินนะครับอ่าแป๊บหนึ่งเอาหน้ามา เอาหน้า เปิดหน้ามา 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 เปิดหน้ามาครับ เปิดหน้ามาถ่ายรูปกันก่อนเร็วหนึ่งสองสามโอเค ต่อไปครับอีกอีกรูปอีกหนึ่งรูปหนึ่งรูปครับหนึ่งสองสามเยี่ยมครับ ยิ้มหน่อยครับ ดีมากครับ ไปครับหนึ่งสองอ่ะข้างหลังไม่ค่อยเปิดกล้องเลยหนึ่งสองสามแชะครับ โอเค โอเค นะ อย่าลืมนะครับ สัปดาห์นี้วิชาดนตรีมีการเช็คชื่อนะครับ ถ่ายที่นักเรียนจดมาเมื่อกี้เนี่ย ว่านักเรียนมีความเข้าใจยังไงบ้าง แล้วก็ถ่ายส่งรูปส่งเรามาใต้คอมเมนต์เขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคาบนี้ไปก่อนแล้วนะครับคาบต่อไปวิชาภาษาไทยนะครับ bye bye ครับนักเรียนที่ครับ ทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
bye bye
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บาย